เรากับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีได้ดีนะคะเป็นประจำทุกวันพฤหัสนะคะสี่ทุ่มห้าสิบนาทีนะคะทางช่อง เจ็ด HD ค่ะคุณผู้ชมคะการทำความดีเนี่ยคุณผู้ชมคะมันหมายความได้ตั้งหลายอย่างนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกและมุมมองของแต่ละคนค่ะบางคนอาจจะเห็นว่าการได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นการพูดจาดีๆหรือการให้อภัยกับคนอื่นหรือแม้แต่ครั้งรู้จักควบคุมตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดนะคะมันก็เป็นการทำความดีแล้วล่ะค่ะแล้วคุณล่ะคะวันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำความดีค่ะคุณผู้ชมคะลงไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะจนกระทั่งตัวเองประสบอุบัติเหตุและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาจนกระทั่งเขากลายเป็นผู้พิการไปตลอดชีวิตค่ะวันนี้เราจะได้คุยกับเขานะคะผู้ชายคนนี้ตัวพิการแต่หัวใจไม่พิการค่ะคุณผู้ชมคะคุณคริสโตเฟอร์เบญจกุลค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคริสเราไม่ได้เจอกันนานเนาะ
สิบปีเองอาจารย์
สิบปีเองสิบปีแต่คุณคริสยังดูแข็งแรงนะคะตอนนี้
อาจารย์ก็ยังสวยเหมือนเดิมอาจารย์นะครับนะ
ความรู้สึกเป็นยังไง อ๋อ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ชีวิตเล่าสิ
ก็ดีครับมีความสุขดีครับ
เหรอคะอันนี้ก็ตั้งแต่ต้นรายการก็คงต้องบอกนะคุณผู้ชมเออเป็นคนที่โชคดีหนึ่งอย่างถึงแม้ว่าร่างกายของตัวเองอาจจะแบบอย่างนี้นะแต่ก็มีความรักที่แบบดูแลเขาทราบมาว่าดูแลคุณคริสดีมากอยู่กันมากี่ปีแล้วล่ะ
ประมาณเก้าปีครับผม
happy เนาะ
ครับผม
ค่ะก็คงต้องถามคุณคริสนะคะยังจำวันที่ตัวเองประสบอุบัติเหตุวันนั้นได้ไหม
จำได้ครับ
เหรอวันนั้นเล่าอีกทีหนึ่งคุณคริสลงไปช่วยอะไรใคร
ก็คือผมไป หัวหินกับเพื่อนขากลับบนถนนเพชรเกษมครับตรงข้ามดุสิตครับ
ค่ะ
เห็นมอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่ ผมก็บอกเพื่อนช้าๆที่เกิดอะไรขึ้น เห็นไฟมอไซค์อยู่ไงครับ ก็พอเพื่อนอยู่หลายทางก็เห็น มีผู้ชายกับผู้หญิงนอนอยู่กับพื้น
ค่ะ
ก็ลงไปดูก็เห็นผู้หญิงใกล้กว่าก็ถามพี่พี่เป็นมาครับพี่เอ๊ะเป็นไรค่ะแล้วแฟนหนูอะไรก็ไปดูพี่ผู้ชาย เขาเหมือนจะหมดสติช่วงนั้นชอบหนังจีนไงครับหนังจีนตามหลักคือถ้าหมดสติเสียชีวิตไงครับก็เลย นั่งยองๆคุยกับผู้ชายไม่เขาหลับไงครับ
อืม
แล้วก็ตำรวจขับมอเตอร์ไซค์เมามาอยู่ริมทาง
ก็มาชนคุณคริส
มาชนผมผมลอยมัน เจ็ดถึงเก้าเมตรศีรษะไปกระแทกเสาไฟอะครับ
อืม
เขาศีรษะแตกน็อกหมดสติเลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคุณคริสเนี่ยเป็นข่าวที่โด่งดังมากในอดีตนะคะ คุณผู้ชมลองไปดูสิคะชีวิตของคุณคริสค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ชมรายการทำดีได้ดีนะครับ วันนี้ผมทิวนรรัตน์ชวิวัฒน์นะครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน หกสิบ พัทเบเกอรี่แอนด์ช็อกโกแลตคาเฟ่ครับ เราจะพาทุกคนมาพบกับบุคคลตัวอย่าง ผู้ที่ทำความดีช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับสังคมนะครับ ลองตามผมเข้าไปดูข้างในครับ
วันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดิน
ต้องเรียนถามคุณคริสนะ วันนี้ในใจของตัวเองยังรู้สึก เออโกรธหรือว่า ไม่ happy ไหมกับสิ่งที่ตำรวจคนนั้นเมาแล้วขับรถมาชนเราอะ
เอาผมไม่ได้สนใจเขามานานแล้วครับนะตั้งแต่
ลืมได้ใช่ไหม
ก็คือผมไปใส่ใจอะไรเขาครับเพราะว่า หน้าตาเป็นไงก็ไม่เคยเจอหน้าเขาไม่เคยมาขอโทษเลยสักคำครับแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยอะไรกันอะไรเงี้ยครับนะแต่ผมก็ให้อภัยเขาไปผม
เพราะฉะนั้นจะ เอาโอเค
ไม่อยากจะมาเก็บอะไรให้มันไร้สาระไม่รกสมองอะครับนะ
ค่ะ
ผมก็โอโหสิกรรมอะไรเงี้ยครับนะก็
อืมพอทันทีที่เราปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ออกไปจากตัวเราได้ความทุกข์มันก็หมดไปนะ
ครับผม
ค่ะคุณคริสอาจารย์ถามหน่อยสิถ้าหากมันย้อนวันเวลากลับไปได้เนี่ยวันนั้นเมื่อเห็นมอเตอร์ไซค์วิบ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 แล้วก็ตัดสินใจลงไปช่วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ว่ารู้ว่าเราจะต้อง มาถูกเขาชนแบบนี้ วันนั้นคุณคริสจะลงไปไหมถ้ารู้
ก็ลงไปครับแต่ก็คงขอยางอะไหล่เพื่อนมาวางเป็นสนุกไว้ก่อนนะครับ
อื
ให้ชนยางอะไหล่ก่อนชนผมครับ
ม จริงๆแล้วความจริงเขาเป็นถึงผู้รักษากฎหมายเป็นตำรวจ เขายังเมา
ครับผม
แล้วก็ยังขับอีก
ครับผม
แล้วเขาได้รับโทษได้รับอะไรไหมคุณคริส
ก็เท่าที่ทราบมาก็คือโดนอายัดใบขับขี่สองปีอะครับ
ค่ะ
ซึ่งใบขับขี่ก็ไม่มีนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์พรบก็ไม่มีครับทะเบียนก็ไม่มีครับครับ
เอาเป็นว่าเราลืมนะแล้วเราก็ไม่ต้องการอยากจะทราบอะไรอีกเลยคุณคริสรู้สึกน้อยใจตัวเองกับโชคชะตาไหมว่าว่าทำไมเราถึงได้ unlucky ในชีวิตเราขนาดนี้
ไม่ครับผมในใจผมก็คือ ข้างบนก็สั่งมาให้เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ฟ้าสั่งให้เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ
แต่คุณคริสรู้ไหมมีคน หลายคนเขาบอกว่า เสียดายมากเลย ถ้าหากคุณคริสไม่ประสบอุบัติเหตุวันนั้นคุณคริสจะเป็นพระเอกคนหนึ่งที่ ที่มีอนาคตมากเพราะตอนนั้นคุณคริสหล่อมากและชื่อเสียงก็กำลังมาแรงเลยใช่ไหมตอนนั้นดังขนาดไหนคุณคริส
ครับ ตอนนั้นผมไม่คิดว่าจะเป็นดังนะครับเพราะว่าผมเล่นละครเรื่องที่สองแล้วก็เจอตามห้างเขาก็เรียกผมเป็นชื่อในตัวละครนะครับ
ค่ะ อ๋อคือเขาเล่นละครจนกระทั่งจดจำชื่อตัวละครไม่จำชื่อคริสโตเฟอร์
ครับเขาจำชื่อตัวละครนะครับนะ
ใช่ไหมคะ จำชื่อตัวละครนะคะค่ะเอ่อตอนนี้มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่ากลับมาอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกสมมุติจะกลับมาเล่นละครอีกไหม
อยู่แล้วครับอยากอยู่แล้วครับ
แล้วมีคนติดต่อหรือยัง
ก็มีคุณโกวิวัฒนากุลนะครับ
เอออ๋อ
มาหาผมที่เบเกอรี่บอกคุณคริสผมมีหนังให้คุณเล่นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมคุยกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะบอกให้คุณเล่นคนเดียวเลย
อ๋อเหรอก็ไม่รู้นะอีกหน่อยเราจะได้ติดตามผลงานแต่วันนี้อยากคุยกับคุณคริสมากขึ้นนะคะตอนนี้คุณผู้ชมคะขอพักสักครู่นะคะถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะเปลี่ยนไปขนาดนี้นะคะแต่คุณงามความดีไม่เคยเปลี่ยนค่ะพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาคุยกันเจาะลึกถึงชีวิตของคนชื่อคริสโตเฟอร์ค่ะ
ครับผม
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้อง
คุณผู้ชมทราบแล้วนะคะว่าอุบัติเหตุทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปแต่จิตใจของเขาวันนี้เขายังคงมีความสุขด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเองลืมแล้วก็ไม่คิดว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องจดจำตลอดไปนะคะเรียนถามหน่อยสิคะอะไรคือจุดที่ทำให้คุณคริสเนี่ยเป็นคนปล่อยวางและลืมได้คะ
ใช่ครับ พูดจริงว่าในใจก็คือจะไปจำให้มันรกสมองทำไมใช่ไหมครับเรามีเรื่องอื่นที่ต้องคิดต้องจำเยอะครับ
อืม ค่ะ
และสมองผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้มากด้วยก็คือ ไอ้ที่มันลืมลืมก็ลืมลืมไปเลยครับ
อืม
แต่ไอ้หลายอย่างที่อยากจำได้มันจำไม่ได้ครับ
ค่ะ
ความจำก่อนอุบัติเหตุ ห้าถึงเจ็ด ปีแบงค์ไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นเรื่องไปภูกระดึง ก็อยากจะจำได้แต่จำไม่ได้ไงครับว่าไปกับใครบ้าง รูปถ่ายก็ไม่มี
อืม
ฝากรุ่นพี่อาจไปแล้วก็หายไปเลยไม่เคยได้อะไรเงี้ยครับ
อืมเอาเป็นว่าสิ่งที่ลืมไปแล้วเราก็ปล่อยไปซะเราอยู่กับปัจจุบันแต่มีคนก็บอกว่าคุณคริสเนี่ยต่อให้ร่างกายเนี่ยดูแบบส่วนนี้ไม่ค่อยจะดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะกระทบกระเทือนแต่
ครับผม
จิตใจของคุณคริสทำไมชอบช่วยเหลือคนอื่นคะ
มีความสุขครับ
อืม
เราเห็นเขามีความสุขเรามีความสุขครับ
ค่ะเออช่วยเหลือยังไงคะเวลาช่วยเนี่ย
ก็ปัจจุบันเวลาออกจาก ปากซอยบ้านแม่ก็เห็นใครที่รอรถเมล์อยู่เนี่ยครับก็ถาม ไปไหนครับเขาบอกอ๋อไปหน้ารามค่ะเดี๋ยวผมไปส่งหน้ารามนะครับผ่านพอดี บอกคนบอกไปน้อมจิตเดี๋ยวผมไปส่งหน้าหมู่บ้านแล้วกันนะครับให้เขาไม่ต้องรอสองแถวรอมอเตอร์ไซค์ครับ
ไอ้ความมีน้ำใจแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร เราต้องการให้คนยอมรับ หรือต้องการให้คนเขาแบบชื่นชมที่เราเป็นคริสโตเฟอร์ หรือว่ามันออกมาจากใจ
คือ พ่อกับแม่เป็นตัวอย่างครับ
ค่ะ
พ่อแต่ก่อนพ่อก็ทำวิธีนี้ผมก็ทำตามพ่อครับ
อืม ที่บ้านของคุณคริสเนี่ยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมาแล้ว ทราบมาว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคุณคริสมากขนาดไหน เล่าให้เราฟังได้ไหมเรื่องความอบอุ่นและการสนับสนุนจากครอบครัวค่ะ
ก็คือคุณแม่มาอยู่ผมที่ศรีราชอะไรเงี้ยครับนะเราจากงานที่ เอ ยู เอ มาอยู่ผมที่ศรีราชเลย
ค่ะ
แล้วก็จะกลับบ้านก็อาทิตย์ละก็แค่สองสามวัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะกลับบ้านวันศุกร์เย็นแล้วก็จะมาหาวันจันทร์เช้าที่ศรีราชมาอยู่กับผมเลย
ค่ะ
แล้วก็ วันที่แม่กลับบ้านแม่ก็ให้น้องมาอยู่แทนนะครับ
คุณคริสต้องใช้เวลากับการดูแลตัวเองในลักษณะซึ่งร่างกายเนี่ยไม่สมบูรณ์ออกไปทำมาหากินอะไรไม่ได้เนี่ยนานกี่ปี
ผมนอนอยู่ศรีราชอยู่สามปีอะครับ
ครับ
แล้วก็ ไปกายภาพตอนเช้าแล้วกลับมาตอนบ่ายมาเลยเทศแบกก็ประมาณปีนึงอะครับ
ทุกวันนี้เดินเหินไปไหนมาไหนยังต้องใช้ไม้เท้าช่วย
เดินใช้ไม้เท้าช่วยแต่เหินไม่ต้องใช้ครับ
<laughs> แหมภาษาไทยก็เก่งอีกต่างหากนะ ประทานโทษแล้วคุณคริสขับรถ
<laughs> ครับผม
ไปไหนมาไหนขับรถได้
ครับผม
เอ่อเริ่มเริ่มใช้ชีวิตแบบปกติ ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หลังอุบัติเหตุประมาณสักสี่ปีอะครับ
สี่ปีก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตเลยแต่งานการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างหายหมดเลย
ครับ ครับผม
อืมเสียดายไหม
มากๆครับ
มากๆนะทีนี้เราทราบมาว่าคุณไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกโอ้โหยาวมาก เอพีซีด
<laughs> ครับเอพี ซี ดีใช่ครับ
ี คือเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าศูนย์อันนี้คืออะไรยังไงคะ
ก็คือที่นี่จะฝึกอบรมคนพิการให้สามารถประกอบอาชีพได้
ค่ะ
ให้สามารถดำเนินชีวิตหาเงินมาเลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้ครับ
ค่ะแล้วคุณคริสไปทำหน้าที่อะไรตรงนั้นเนี่ยเมื่อตัวเองก็พูดตรงๆเราก็พิการเหมือนกันเนาะ
ก็คือผมก็เปิดเป็นร้านเบเกอรี่ขึ้นมา หกสิบ plus Bakery ครับ
ครับ
ผมก็ช่วยโปรโมทร้าน แล้วก็ต้อนรับลูกค้า แล้วก็ช่วยสอนน้องๆวิธีการเสนอนำเสนอสินค้าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเสิร์ฟขายแล้วก็ผลิตด้วยไหม
ผมผลิตไม่เป็นนะครับ
แล้วแล้วเราเอาขนมเอาอะไรต่ออะไรมาขายได้ไง
เป็นสูตรของยามาซากิอะไรเงี้ยครับ
เอาเข้ามาส่งให้
เรามีเชฟของยามาซากิมาคอย คิว ซี ในครัวตลอดเวลาครับ
อืมแต่เรียนถามหน่อยสิคุณคริสเอ่อเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นล้วนแต่เป็นคนพิการทุกคนไหม
ยกเว้นเจ้าที่ของมูลที่ครับ
เหรอคะ
กับเชฟยามาซากิครับ
แล้วเราคัดยังไงว่าว่าเออเขาพิการระดับไหนเขาสามารถทำงานได้ หรือทุกคนมีสิทธิ์หมดเพื่อที่จะฝึกไปเลี้ยงตัว
ทุกคนมีสิทธิ์สมัครนะครับแต่ว่าคือเราจะมีคัดกรอง สามถึงห้า วันไงครับนะดูว่าความสามารถน้องว่าน้องสามารถทำได้สามารถทำอะไรได้บ้างครับ เพราะเรามีสามโครงการครับมียามาซากิโครงการที่หนึ่ง อันที่สองคือช็อกโกแลตบาริสต้าอันที่สามคือโรงแรมร้านอาหารครับ
อืม
ในวันคัดกรองสามวันแล้วก็ดูว่าความสามารถน้องสามารถทำอะไรได้บ้างครับสามารถให้เข้ากรงไหนได้ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นพ่อแม่พามาใช่ไหมเพราะหวังว่าวันหนึ่งถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเขาควรดูแลตัวเองต่อได้
คือเราก็คืออยากให้น้องๆมากันเองครับเพราะน้องส่วนใหญ่ก็มาเองกลับเองครับ
เหรอคะ
เราไม่อยากให้รบกวนพ่อแม่ครับเพราะพ่อแม่บางคนก็ทำงานทุกวันไงครับ
เหรอคะเออคุณคริสดีใจไหมที่วันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพิการจำนวนหนึ่งเนี่ยสามารถทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงตัวได้เพราะจริงๆแล้วเขาอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเองว่าเออเราไม่เหมือนคนอื่นเราเราเราชงกาแฟไม่เป็นเออเราเราไปยืนรับออเดอร์เขาจะกล้าสั่งของเราไหมอะไรแบบเนี้ยเราสร้างความเชื่อมั่นให้คนพิการเหล่านี้ได้ยังไงคะ
ทุกคนครับพอมาแรกๆผมก็จะบอกสู้นะสู้ๆนะทุกคนก็พยายามให้เขามีกำลังใจสู้ทุกคนเลยครับ
ค่ะ
พอเขาเริ่มมีกำลังใจพอเริ่มทำได้ทุกคนเขาก็ มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
เนี่ยสมมุติว่าคุณผู้ชมบางท่านที่นั่งชมอยู่เนี่ยเอออาจจะเป็นผู้พิการแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองอยากให้คุณคริสพูดให้กำลังใจแล้วก็ให้เขามีความกล้ากลับออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติคุณคริสลองพูดชวนหน่อยสิ
ก็คือ อยากให้คุณแสดงความสามารถคุณสามารถคุณทำอะไรได้คุณก็แสดงความสามารถที่คุณสามารถทำได้ให้ให้คนอื่นได้เห็นครับ เขาจะยอมรับคุณเองอะครับ
คุณคริสทราบว่ามีธุรกิจส่วนตัวด้วยฝากไหมเชิญค่ะ
ครับผม ก็คือถ้าจะติดตามผมก็ไปที่เพจ Facebook Happy Chris ครับ ถ้า ไลน์ แอดก็เป็น แอท Happy Chris ครับ เข้าไปนั้นได้ครับมีสินค้าที่ผมขายอยู่ครับ สินค้า ของน้องๆแฟนภรรยาผมอะครับ
ค่ะยังไงก็ตามนะถ้าหากสนใจอยากพูดคุยกับคุณคริสมากขึ้นเพื่ออยากทราบแนวทางหรืออะไรต่อมีอะไรติดต่อคุณคริสได้ที่ไหนครับ
ก็เชิญที่ร้านเลยครับ หกสิบ Bus Bakery ครับอยู่ตรงบ้านลาวิถีครับถ้า Google Map ก็ เอ บี ซี ดี ครับแล้วก็พระรามหกครับ
อืมก็สามารถไปได้เลยตลอดเวลาคุณคริสอยู่ที่นั่นทุกวันไหม
ผมอยู่จันทร์ถึงศุกร์ครับ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นครับ
คุณคริสบอกว่ายินดีให้คำแนะนำกับผู้พิการทุกคน
ครับผม
และยินดีที่จะให้กำลังใจนะคะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณคริสก็ถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยแม้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปขนาดนี้ก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะและในช่วงหน้าเรามาร่วมลุ้นกันนะคะว่าคุณคริสเนี่ยจะสามารถร่วมเล่นเกมและนำเงินรางวัลสามารถกลับไปบ้านได้สักเท่าไหร่เป็นกำลังใจให้คุณคริสพร้อมๆกันนะคะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เรา
มาช่วงนี้นะคะมาพบกับอ๋อมอ๋อมจะพาพี่คริสนะคะมาเปิดแผ่นป้ายรับเงินรางวัลค่ะมาร่วมลุ้นกันนะคะว่าพี่คริสจะสามารถนำเงินรางวัลกลับบ้านได้สูงสุดที่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันค่ะทางรายการจะจัดเตรียมแผ่นป้ายห้าแผ่นป้ายโดยด้านหลังแผ่นป้ายจะมีคำว่าทำดีได้ดีและป้ายชื่อรายการแขกรับเชิญจะต้องเรียงแผ่นป้ายให้ถูกต้องโดยทางรายการจะเปิดแผ่นป้ายให้จำภายในเวลาสามวินาทีถ้าเรียงถูกตำแหน่งได้รับเงินรางวัลตำแหน่งละ ห้าพัน บาท มาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรกกันค่ะตราโบแดง ยาดมสมุนไพรตาโบแดง ต่อไปนะคะยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยหจก.ห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง พร้อมนะคะ ยาดมสมุนไพรสูตรสองตราโบแดง และสุดท้ายนะคะป้ายทำดีได้ดี อ่าจำได้แม่นเลยใช่ไหมคะ
จำไม่ได้เลย
เราจะมาให้พี่คริสนะคะเลือกแล้วเอาไปวางไว้ที่หมายเลขแต่ละหมายเลขเลยค่ะยาดมสมุนไพรสูตรสองตาโบแดงหมายเลขไหนดีเคเบอร์สอง
เอาเบอร์สอง
ต่อไปนะคะโลโก้ทำดีได้ดี
เป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน
เบอร์หนึ่งนะคะ พี่คริสไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ ต่อไปตราโบแดงหมายเลขไหนดีคะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่ แน่ใจใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
อาจจะ ถูกหรืออาจจะผิด ต่อไปนะคะยาดมสมุนไพรตาโบแดงอันนี้จำได้แม่นเลยใช่ไหมคะ
เบอร์สาม จำไม่ได้
<laughs> โอเค และแผ่นป้ายสุดท้าย ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูล จัดจำหน่ายโดยหจก.ห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง แผ่นป้ายสุดท้ายก็ต้องหมายเลขห้ามั่นใจกี่แผ่นป้ายคะ
ไม่มั่นใจสักแผ่นป้ายเลย
ไม่มั่นใจเลยโอเคเรามาดูกันค่ะว่าพี่คริสจะทำได้ทั้งหมดกี่แผ่นป้าย เริ่มที่แผ่นป้ายแรกกันค่ะ โลโก้ทำดีได้ดีถูกไหมคะหนึ่งสอง เออ โอเค รับไปเลย ห้าพัน บาทแล้วนะคะต่อไปแผ่นป้ายที่สองยาดมสมุนไพรสูตรสองตราโบแดง คิดว่าถูกไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเป็นคำว่าดีดีไหม หนึ่ง
ก็ดีแล้วกัน
สองปึ๊บ ยังอันนี้ผิดนะคะต่อไปป้ายที่สามนะคะต้องเป็นคำว่าได้นะคะจะได้หรือเปล่า อ่ายังไม่ใช่นะคะต่อไปแผ่นป้ายที่สี่ตราโบแดงค่ะ ถูกหรือเปล่ามาดูกันค่ะ จึ๊บ อ่ายังไม่ใช่แผ่นป้ายสุดท้ายค่ะ อ่า
ยังไงก็ทำดีได้ดี
สรุปกันนะคะพี่คริสทำถูกทั้งหมดหนึ่งแผ่นป้ายก็คือคำว่าทำค่ะ ก็รวมเงินรางวัลทั้งหมด ห้าพัน บาทค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะพี่คริสเรายังมีรางวัลให้พี่คริสนะคะจะเป็นอะไรไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องอ๋อมค่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญอาจารย์วันชัยสอนสิรินะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้ที่จะมามอบเงินและก็ของรางวัลนะครับเพื่อต่อยอดในการทำความดีให้กับคุณคริสนะครับวันนี้เรามีของเยอะมากเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณคริสเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาทั้งหมดที่คุณคริสอยากได้ทั้งหมดมูลค่า สามหมื่น บาทอันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับคุณวันชัยมอบเลยครับ
เอาเลยครับคุณคริสครับขอมอบของนี้เพื่อจะไปเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆต่อไป
ครับผม
แล้วก็ทราบว่าคุณคริสเนี่ย
ค่ะ
ไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
จนกระทั่งตัวเองเนี่ยพิการ
ใช่
แปลว่าคุณคริสเนี่ยคิดทำคุณงามความดีโดยไม่หวั่นวิตกย่อท้อแต่ประการใด
ครับ
ค่ะ
และบอกกับรายการตลอดมาว่าแม้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ชีวิตเขาไม่เคยท้อ
ค่ะ
ผมก็อยากให้ทุกคนที่ร่างกายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ดูคุณคริสเป็นตัวอย่าง
ครับผม
นะครับ และก็ประกอบคุณงามความดีไปโดยตลอดและวันนั้นเนี่ยความดีจะคุ้มครองคุณ คนเราเนี่ยอาจจะเกิดมาในฐานะลำบากยากจนยังไงก็ได้อาจารย์
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งต้องไม่ทำคือทำชั่ว
อืม
ทำแต่คุณงามความดี
อืม
ทำดี ย่อมได้ดีครับ
จริงครับอ่ะปรบมือให้คุณคริสเลยครับนะครับวันนี้ต้องเรียนกับคุณผู้ชมนะครับว่าของรางวัลตรงนี้มูลค่า สามหมื่น บาทและเมื่อครู่นี้เปิดป้ายกับน้องอ๋อมได้ไปอีก ห้าพัน บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้
และไม่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับเป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงานต่างๆหากคุณทำดีคุณต้องได้ดีนะครับสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครจะทำความดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรห้ามพลาดนะครับพบกันได้ในรายการทำดีได้ดีนะครับทุกวันพฤหัสทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้อง